เอา มึงเป็นโควิดเหรอแอสลี่
何なのこれ。
เกิดอะไรกับกูเนี่ย
アシュリー、
แอสลี่
こんな風に血を吐くのは初めて。
มันเป็นครั้งแรกหรือเปล่าเมนแตกทางปาก
何を知ってる？
มึงหมายความว่าไง
咳に吐血、
มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า
これらはあるものが引き起こしてる。プラーガだ。
พาราก้า อะไรคือพาราก้าวะ
見たろ、あの村人たちを。
คนพวกนั้นใช่ไหมพวกมึงเห็นคนพวกนั้น
同じものが君の中にいる。
พวกเรามีเหมือนพวกมันอยู่ในตัวสิ่งเดียวที่พวกมันทำให้มันกลายเป็นพวกมัน
奴らはあんな風に変えたものだ。咳や吐血はほんの始まりに過ぎん。
อาการที่พวกนายกำลังเผชิญตอนนี้
いずれ君もああなる。
มันคือจุดเริ่มต้น
あんなのになりたくない。
เอ้ยไม่เอานะกูไม่อยากเป็นแบบมัน
でも君はラッキーだ。
ยังโชคดี
プラーガと呼ばれるその寄生体は、
จากที่เห็นมันคือขั้นแรกปรสิตพาราก้าอ๋อมันคือปรสิตใช่ไหม
初期なら外科手術で完全に取り除けるはず。
อ๋อด้วยการผ่าตัดแล้วแถวนี้ไม่มีหมอดิ
ちょっとしたノウハウと
พวกมึงต้องรู้วิธีการนี่กูก็เคยเป็นเหมือนกัน
ちゃんとした設備があれば。
กูเคยเป็นมาก่อน
まさかお前も。
พวกมึงนิ่งไว้
心配すんな。
ไม่ต้องห่วง
俺に考えがある。
เห็นไหมฉันมีแผน
お前らが俺を信じるなら。
แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉัน โอเค จากศัตรูกลายเป็นมิตรแล้วนะ
よーし、俺たちは仲間だ。
แจ๋วเป็นหุ้นส่วนกันแล้ว
さあ、こっからは時間との戦いだ。
เอ้ ยหมดช่วงเวลาโปรโมชั่นหยุดถามกูได้แล้วกูขี้เกียจตอบ
なぜ俺たちを助ける？